รัสเซียได้ประกาศพร้อมหยุดสงครามหลังจากนายโดนัลด์ทรัมป์เปลี่ยนนโยบายสหรัฐแบบ 180 องศา สิ่งที่นายโดนัลด์ทรัมป์ต้องการจากยูเครน ก็คือแร่ธาตุหายาก หรือที่เขาเรียกว่า rare earth ที่อยู่ใต้พื้นดินยูเครน โดยทรัมป์เรียกร้องมากถึง 5 แสนล้านดอลลาร์ และให้ยูเครนยกรายได้ 50% จากทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ทั้งแร่ธาตุน้ำมันแก๊สให้กับสหรัฐ สงครามรัสเซียยูเครนได้ทำให้ค่านิยมโลกตะวันตกทั้งหมดเริ่มพังทลาย และระเบียบภูมิรัฐศาสตร์ตะวันตกก็พังทลายลงเช่นกัน นายโดนัลด์ทรัมป์ทรงยังเหมือนเดิม คือกำลังตบทรัพย์ยูเครนเพื่อให้แลกเปลี่ยน rare earth และทรัพยากรตั้ง 5 แสนล้านดอลลาร์ ข้อมูลจริงของสภาคองเกรสชี้ได้ว่าอนุมัติเงินช่วยเหลือยูเครน 175,000 ล้านดอลลาร์ เท่ากับนายโดนัลด์ทรัมป์กำลังขอเช็คบิลให้ยูเครนจ่ายเงินคืนมากกว่าที่ได้รับถึง 5 เท่าร้ายมากนายทรัมป์ยุโรปถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ ยุโรปจะกล้าไหมที่จะส่งทหารเข้ายูเครน จะแบกยูเครนไปได้นานแค่ไหน เพราะถ้านาโต้แตกยุโรปจะคุ้มครองตัวเองยังยากเลย สงครามที่ยืดเยื้อมากว่า 3 ปี ผลลัพธ์สุดท้าย คนที่ช้ำใจที่สุดคือยูเครน เพราะว่าต้องยกดินแดนให้รัสเซีย ยกทรัพยากรสหรัฐ ประเทศแบกหนี้สินล้นพ้นตัว บ้านเมืองหลงเหลือแค่ซากสลักปรักหักพังต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีในการฟื้นฟู ส่วนประชาชนชาวยูเครนนั้นกลับได้รับเพียงแค่เกียรติภูมิบนหลุมฝังศพเท่านั้นครับท่านผู้ชม